สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ช่อง Happy Swiss Life นะคะ วันนี้พบกับหนูเหมือนเดิมค่ะ หนูชะโลธรนะคะ ที่ที่เดิมที่ระเบียงบ้านนะคะ วันนี้อากาศดีมาก ก็ขอออกมารับวิตามินดีนิดนึงนะคะ วันนี้หนูจะมาชวนเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คุยเรื่อง เกี่ยวกับประเทศสวิตหน่อย เพราะว่าชื่อช่องมันคือ Happy Swiss Life แต่ว่ามีเพื่อนๆนะคะ request มาว่าแบบ เฮ้ย มันอยากเห็นด้านลบของประเทศสวิตมั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วประจวบเหมาะกับเรื่องเกิดเมื่อวานนี้เลยค่ะ สดๆร้อนๆของหนูเองนะคะ ก็ไปจอดรถ ซื้อกับข้าวในที่ห้ามจอดค่ะ ใช้เวลาลงไปจากรถเนี่ยไม่เกิน 4-5 นาทีแน่นอน คือแบบ จะลงไปซื้อ ผักกะเพราค่ะ ที่ร้านขายอาหารไทยนะคะ ก็ขับรถไปแล้วตรงนั้นมันไม่มีที่จอดค่ะ หนูก็เป็นมนุษย์แม่ที่ เอาน่ะ คนไทยเนาะหยวนๆ ไม่มีใครเห็นเราหรอก จอดแป๊บเดียว เดี๋ยวลงไปซื้อผัดกะเพราแล้วจะกลับมาค่ะ ระหว่าง 5 นาทีนั้นที่หายไปตำรวจมานะคะ แล้วก็มาแจก จดหมายรักให้หนูค่ะ สนนราคาที่เห็นไหมเอ่ย สนนราคาที่ 120 ฟรังนะคะ นี่ จดหมายรักจากท่านพี่ตำรวจของเขาแหละ ก็ 120 ฟรังเป็นเงินไทยก็ประมาณ 3,600 เบาๆ จอดรถผิดที่นะคะ ก็เนี่ยแหละ Happy Swiss Life ก็ไม่ได้ Happy เสมอไปนะคะ วันนั้นเมื่อวานก็เป็นวันที่ Unhappy Swiss Life ของหนูจริงๆ วันนี้ก็เลยอยากมาแชร์ว่าบางครั้งชีวิตการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอ่ะ มันไม่ได้สวย แล้วมันก็ไม่ได้แบบว่า สบายแล้วก็ดีสวยงามเหมือนที่แบบบางคนอาจจะแบบมีจินตนาการไว้นะคะ คนที่อยู่เมืองนอกน่าจะเข้าใจกันเนาะ คือด้วยความที่หนูมีความรู้สึกว่า ถ้าประเทศที่เจริญมากเท่าไหร่อะกฎระเบียบ และความยืดหยุ่น มันจะน้อยลง กฎระเบียบอะมันจะมากขึ้น แต่ความยืดหยุ่นอะมันไม่มีเลย <laughs> หนูยกตัวอย่างเช่น คือคล้ายๆกันนะคะ ถ้าเป็นฝั่งเอเชียก็จะแบบแถบสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบกฎหมายเขาเคร่งๆอะไรอย่างเงี้ย ก็สวิตก็จะเป็นแนวแบบนั้นนะคะ คือ กฎระเบียบเยอะ แล้วก็ไม่ยืดหยุ่น แล้วก็ถ้าทำผิดเนี่ยก็คือ จะ ถูกค่าปรับแบบจริงจังมากอะ อย่างอยากยกตัวอย่างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหนูว่าไปจอดรถในทางฟุตบาทในทางที่คนเดิน ซึ่งจริงๆถ้าจอดผิดที่ในที่ที่ให้จอดเนี่ยมันก็จะประมาณ ถ้าเป็นเงินไทยนะคะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 40 ฟรัง เงินไทยก็จะประมาณ 1,000 กว่าบาทนะคะ ถ้าไปจอดรถในที่จอด แต่ว่าจอดเกินเวลา จอดไม่ถูกที่จอดรถไม่ตรงตามเส้นที่ให้จอดอะไรเงี้ย ก็จะโดนประมาณ 1,000 กว่าบาท แต่ว่าเมื่อวานนี้มันคือทางเท้าค่ะ มันคือทางเดินของคน ซึ่งที่นี่เขาถือว่ามันผิดเยอะอะค่ะ ก็เลยโดนไปนะคะ ถือว่าเป็นการช่วยชาตินะคะ ช่วงนี้ กลับมาที่ topic นะคะว่าบางครั้งมันก็ไม่ได้ว่า happy ซะทุกอย่างนะคะ หนูขอยกตัวอย่างเลย คือบางครั้งอะ คนชาวยุโรปเนี่ย อันนี้หนูแบบวิเคราะห์เองในความ คิดส่วนตัวนะคะ ว่าทำไมเขาถึงชอบไปแบบประเทศที่มันแบบไปประเทศแถบเอเชีย ไปประเทศไทย ไปบราซิล ไปประเทศที่มันแบบสบายๆ คือแบบไม่ต้องมีกฎระเบียบเยอะอะไรเงี้ยค่ะ หนูขอยกตัวอย่างแค่กฎระเบียบของการขับรถละกันเนาะ ก็คือเนี่ยค่ะ การจอดรถ คือ การหาที่จอดรถซึ่งยากแล้วนะคะ มันก็จะมีกฎระเบียบแบบยิบย่อยอะ คือแบบจะมีโซนสีให้เราจอด โซนสีฟ้าจอดได้1ชั่วโมง โซนสีขาวตรงนี้จอดได้ แต่ว่าต้องตั้งบัตร ตรงนี้ก็คือสีเหลืองห้ามจอดนะ จอดไม่ได้เลย ถ้าจอดจะโดนนู่นนี่นั่น แล้วสมมุติว่า ถ้าเราไปจอดรถเนี่ยในโซนสีฟ้า คือโซนสีฟ้าจอดได้1ชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราอยู่ต่อเกิน1ชั่วโมงเนี่ย เราอะไม่สามารถไป มันจะมีใบให้วางนะคะ ว่าเราอะไปถึง สมมุติว่าเราไปถึง 10 โมงเช้า เราไปถึงปุ๊บ เราก็ต้องตั้งบัตรนาฬิกาอันเนี้ยค่ะ คือต้องตั้งไว้ที่หน้ารถ เป็นกฎระเบียบที่คนสวิสรู้กันนะคะ ก็ต้องตั้งไว้ว่าเราอะมาถึงตรงเนี้ยที่จอดรถตรงเนี้ยตอน 10 โมงเช้า พอหลังจากนั้น 11 โมงเนี่ยเราจะต้องออกไปแล้ว เพราะว่าจอดได้แค่1ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าบางครั้งมันแบบถ้าไปหาเพื่อนแล้วเมาท์มอยนานแล้วแบบ ยังทำธุระไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณไม่ได้กลับมา คือ เดินกลับมาแล้วจะมาเลื่อนว่าเรามาถึง 11 โมง เลื่อนอีกไป1ชั่วโมงอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาเดินผ่านมาแล้วตรวจเราก็โดนนะคะ เพราะว่าเราอะจะต้องเลื่อนรถด้วย คุณไม่สามารถจอดรถคันนั้นไว้ที่เดิมได้ โอเค นี่ก็คือแบบกฎระเบียบที่มันแบบ มันแบบทำให้ชีวิตอยู่ยากนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นคือมากกว่านั้นก็คือแบบ ถ้าคุณจอดตรงนั้นแล้ว แล้วถ้าใครขับรถที่มันแบบคันใหญ่หน่อยเนี่ยนะคะ ไอ้ที่จอดเนี่ย คุณจะต้องจอดให้มันจะมีเส้นใช่ไหมคะ จะต้องจอดให้เข้าไปในเส้นนะ คือถ้าล้อรถคุณน่ะไม่อยู่ในเส้นแล้วล้ำเส้นออกมา ถึงแม้ว่าคุณจะจอดในที่ที่ให้จอดอะ ถ้าเขามาตรวจ คนตรวจเขามาเดินตรวจเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องโดนเสียค่าปรับด้วยนะ มีอย่างนี้ด้วย คือแบบว่า เฮ้ย มันขนาดนั้นเชียวหรือ จริงๆค่ะ คือคนสวิสจะรู้กัน คือแบบว่าจะพารานอยมากนะคะ จะต้องขอเปิดประตูรถนิดนึง ถ้าไม่แน่ใจว่า รถฉันอยู่ในเส้นหรือยังวะ <chuckles> อย่างเงี้ย พารานอยกันมากเนอะ คนขับรถ คนจะรู้กันนะคะ นอกจากนั้นน่ะ เรื่องขับรถนะ มันจะมีแบบ อ๋อ มันจะมีโซนนะคะ สมมุติว่าถ้าเป็นโซนตามหมู่บ้านแบบเนี้ย ก็จะขับได้แค่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วถ้าในเขตที่เป็นโรงเรียน เป็นชุมชนที่มีโรงเรียน มีชุมชนเยอะๆนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นเขต 30 คือคุณสามารถขับได้แค่ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าออกนอกเมืองไปหน่อยที่แบบ ไม่ได้อยู่ในเขตชุมชนนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 60 ถึง 80 ห้ามเกินนั้น แต่ถ้าขึ้นทางด่วนเนี่ย ก็คือขับได้แค่ 120 คือคนขับรถส่วนใหญ่ก็จะรู้ๆกันนะคะ ก็คือ ทุกคนก็จะขับตามกฎ เพราะว่าเวลามันโดนจริงเนี่ย คือมันปรับจริงจังมากนะคะ ซึ่งหนูก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่ <chuckles> โดนปรับเป็นประจำนะคะ เพราะว่า บางครั้งมันก็เพลินอะ แบบจาก 50 เอาเป็น 60 เป็น 70 เวลาแบบออกจากบ้านช้ารีบไปทำงานอะไรเงี้ย แล้วบางทีเขาก็จะมีกล้องนะคะมาตั้งเอาไว้ ซึ่งกล้องเนี้ยมันก็จะแบบ แอบดักถ่ายรูปเราอะ คือแบบ อย่างเงี้ย แล้วก็คือแบบ คือตั้งจริง ถ่ายจริง ปรับจริง แล้วเขาก็จะส่งเอกสารมาที่บ้านพร้อมรูปถ่ายนะ วันนั้นสวยงามนะคะว่าคุณขับเกินจากตรงเนี้ย โซนเนี้ยไปเท่าไหร่ แล้วก็คิดไปตามโซนที่คุณขับค่ะ ถ้าสมมติถ้าคุณขับโซน 30 แล้วคุณเกินไปเยอะ คุณก็จะโดนมากหน่อย แต่ถ้าขับบนทางด่วนแล้วเกินมันก็ยังโอเค แต่คือความเกินก็คือแบบถ้าเกินจากความเร็วไปมากเท่าไหร่ก็จะคิดไปตามนั้นนะคะ ซึ่งแบบโหดมาก คือเคยโดนสุดมากสุดก็คือแบบ 250 ฟรังอะ คือแบบประมาณแบบ 7,000 กว่าบาทอะไรเงี้ย คือแบบรีบไปทำงานแล้วก็เหยียบแล้วก็โดนถ่ายรูป แล้วก็แบบวันนั้นก็คือ ทำงานฟรีไปนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็คือกฎระเบียบ ซึ่งแบบ จุกจิก แล้วก็จับจริง ปรับจริง โหดจริง มันก็เลยทำให้กฎหมายแล้วก็สภาพการจราจรเป็นระเบียบเรียบร้อย มันก็ต้องแลกเนาะ เหรียญมีสองด้าน คือแบบมันก็มีข้อดีของเขา แล้วมันก็มีข้อเสียของเขา ก็คือแบบมีทั้งข้อดีข้อเสียนะคะ ก็ต้องแลก แล้วมันก็ยังมีกฎระเบียบที่แบบว่ามัน unhappy นะ สมมุติแบบบางบ้านที่เราอยู่เหมือนอยู่คอนโดอย่างเงี้ย มันก็จะมีกฎด้วยนะ รู้เปล่าว่าแบบห้ามอาบน้ำนะ ถ้าหลัง4 ทุ่มไปแล้วอะ เธอห้ามอาบน้ำนะ เพราะว่ามันจะรบกวนเพื่อนบ้านเวลาเธออาบน้ำ <chuckles> เฮ้ย มันใช่เหรอวะ แล้วถ้ากูทำงานแบบเลิก5 ทุ่มอะ แล้วเราต้องอาบน้ำอะ จริงๆค่ะ เป็นกฎจุกจิกวุ่นวาย ที่มันก็ unhappy นะ แล้วก็แบบอย่างทางม้าลาย ทางม้าลายที่เนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากขอบอกจริงๆอะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะไปดักถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าที่เนี่ย ทางม้าลายอะ ศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆ มากที่สุดถึงมากแบบ 100% เลย ไม่ว่าคุณจะขับรถโซนไหน อยู่ที่ใดของประเทศก็ตามนะคะ ถ้าคนจะข้ามถนนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะขับรถด้วยความเร็วเท่าไหร่ ทุกคนจะเบรกแบบเอียดตัวค่ะ แบบหรือไม่ก็แบบถ้าเห็นคนจะข้ามแล้วก็คือแบบทุกคนแบบจอดสนิทให้ข้ามแบบบางคนแบบจะเดินจูบกันระหว่างที่เรารออยู่ หรือจะเดินฟังเพลงแบบบางคนก็ไม่ดูอะไรเลย คือฉันจะข้ามฉันก็ไม่ดูรถจะมาไม่มา ฉันไม่สนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นกฎระเบียบที่แบบว่า เนี่ยแหละ ชาวสวิสเขาเป๊ะปังจริงๆ ด้วยความเป็นระเบียบ บางครั้งความเป็นระเบียบมันก็มีความเนี่ยแหละ ความอึดอัด ความรู้สึกว่ามันไม่สะดวกสบาย คือมันอยู่สบายนะคะ แต่มันไม่สะดวกเหมือนอยู่เมืองไทยนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ท่านผู้ชม ก็คืออยากให้มองเห็นด้านที่มันลบๆด้วยนะคะ ว่าการอยู่เมืองนอกไม่ได้สบาย แล้วก็ไม่ได้สวยอย่างที่ทุกคนคิดอะค่ะ อันนี้ก็ฝากมาเอามาแชร์ประสบการณ์นะคะว่า ในความสวยงามมันก็มีความไม่สวยงามปนอยู่ <chuckles> เหรียญมีสองด้านเสมอนะคะ อะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดี อะไรที่น้อยไปก็ไม่ดี ก็ทางสายกลางคือจะดีที่สุด ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คืออยากมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเมื่อวานได้ไปช่วยเหลือหน่วยทางราชการมานะคะ <laughs> ทำความผิดก็ต้องรับความผิด ก็อาจจะเป็นข้อคิดเนาะ เมืองไทยก็บางครั้งก็ยืดหยุ่นเกินไป กฎระเบียบไม่เป๊ะปังเท่าที่ควร มันก็เลยจะมีความแบบ ความไม่ เขาเรียกอะไรอะ ความไม่เป็นระเบียบอยู่ในนั้นบ้าง มันก็ผสมผสานกันไปนะคะ มีข้อดีและข้อเสียอยู่ในทุกเรื่อง ก็ทางสายกลางคือดีที่สุด วันนี้ขอบคุณที่ฟังจนถึงจนจบนะคะ แล้วถ้ามีข้อแนะนำ มีคำถาม หรืออยากฟังเรื่องอะไรที่แบบในประเทศสวิส หรือว่าอะไรที่แบบหนูสามารถแชร์ได้นะคะ ก็ inbox เข้ามา หรือว่าแบบคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอนั่งสวยๆ ตากแดดรับวิตามินดีนิดนึงนะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพกายใจแข็งแรงนะคะ แล้วก็โชคดีค่ะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ และก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ